โอ้ ไปหักไม้มาแซะดีกว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ หลังจากที่ไปเที่ยวทะเลมาก็กลับมาเยี่ยม ทีมงานโทนหนึ่งกับ ชายใหญ่ครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย <laughs> เป็นไง เหลือประมาณ1,000 เที่ยวได้เนี่ย
ไม่ถึง
เฮ้ยไม่ถึงได้ไง
อยู่ประมาณ 400
เฮ้ย400
ไม่ถึงพัน
จริงเหรอ
ครับ3 วันแล้ววิ่งเขาคล่องจบแล้ว
อุ้ยวะ เกือบพันมา ถ้าไม่ถึงพัน
เหลือ
จริงเหรอ
ไม่ถึงพันหรอก
จานุบอกว่าไม่ถึง1,000 เที่ยวครับ โอ้ย มาขาวนี่ ได้ยินแต่เสียงน็อต ไม่ยอมเอาแหวนไปรองน็อตเลย มาแล้วโอ้โหมาพร้อมกับทอทงฮานามิครับ ทอทงเข้าก่อนนะครับ โอ้โห นี่คือสภาพรถทำงาน โอ้ทอทงมาทีไรก็ใส่แต่เสื้อดินด่วนนะไม่ยอมซักหรือเปล่า จัดหนักกับปุกกี้ 0.6 ลูกบาศก์เมตร งานนี้งานเที่ยว รับรองว่าได้ปริมาณเหมือนงานเหมาครับ ใส่เยอะก็งานก็จะเดินนะครับ ใส่น้อยเมื่อไหร่ดินจะหมดล่ะ ใส่ไปเลยสัก10 ตัก นี่ใส่แบบนี้แหละ ถ้าใส่แบบนี้ก็ประมาณสัก นี่ครับ ประมาณ 500-600 เที่ยวนะเพราะว่ามันต้องเอาทางออกด้วยนะ ไม่ยอมมันน็อตจับงี้แหละ มันจะล่วงแล้วนั่นน่ะ สงสัยจะปล่อยให้มันหายนะครับ แล้วก็ค่อยตามหา น็อตหลุดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็หายหรอก ไม่รู้จักรักษาของเลย ฮะ มาแล้วครับเสียนุครับ โอ้ดินตัวนี้ไม่สวยเลยไหม ดินค่อนข้างจะเป็นก้อนครับ มาแล้วเสียนุ ไป ไปได้ไปได้ เดี๋ยวมันก็ร่วงแล้วนะ นั่น ไม่ยอมหาน็อตมาจับ เวลามีเยอะแยะครับ ไม่ทำ ทางค่อนข้างจะเป็นหลุมเป็นบ่อครับตอนนี้ เซโนเป็นไง สบายดีไหม <laughs> เทไหนเทไหน หน้าโรงเรียน ไม่ไกลเนาะ กี่เที่ยว ฮะ30 กว่าเที่ยว งานนี้ดินไม่เหลือหรอกครับ ยังไงก็หมดครับ จานอตดึงสโลปอยู่ฝั่งโน้นครับ โอ้โห เหมือนฝนจะมาครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นบอกอะไรมาขาวเนี่ย ลั่นมาถึงนี่เลยไหม เว้ยจัดอีกจัดอีก รถเซนุจัดอีก อ้าวเดก้าใครนี่ ดินแบบนี้เทแปลงอย่างเดียวแล้ว เฮ้ย ลั่นจริงรถเสียนุเนี่ย พอรวมช่างครับสีแดง เอ๊ นี่ครับรถมาจากไหนเนาะนี่ รถรานี่ รถรวม อ๋อชายใหญ่ส่งมานี่ โอ้ยตรงทำทางใหม่ตรงนั้น โอ้ ลั่นมากเลยตรงขึ้นบ่อทางโน้นครับ ถ้านายหน้าขยันหาที่เทครับก็ดินก็ไม่เหลือแล้วครับ ตอนมาแรกๆโอ้โหเอาดินไปไว้ไหนหมดนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปเรื่อยๆครับ โอ้ คันนี้นี่จัดหนักจริง พอรวมช่าง สมาคมขนส่งทางบกเยอะ <laughs> เอ๊ยังไม่เห็น เอฟเฟกเลย เอฟเฟกยังไม่มานะ มาแล้วครับ จานโอ โอ้ LED ไม่เป็นระเบียบเลย จัดระเบียบสังคมใหม่หน่อยนะ <laughs> โอ้ ไปตามสภาพครับ ไปตาม กาลเวลา
นี่ ไปนู่นเที่ยวหนึ่งแล้ว
ไหน
ตรงโรงสีนั่นแหละ
ทำไมนะ เขาหนักเลยอ่ะผมตักมาเนี่ย
ฮะ
หนักที่ท้ายเลย
หนักชิบหายเลย
หนัก
อะไรนะ
ไปอยู่แค่รถอ่ะ ตักได้เต็มกล่องเลย
ตาโอไม่ได้แบกที่ไหนรถแบกตัว
แอบหัก
ไม่
เปลี่ยนยัง
ไปนู่นใครไปก่อนเขา คันไหนไปก่อน
ไม่รู้นะ แนบทำไมเหรอ
ไอ้แน่
ไม่รู้ว่าต้องดูถามว่าผมไปพอมันไปแล้ว เองจะสู้อย่างเงี้ย
แหนผักที่นารายใหญ่เนี่ยเปลี่ยนยังนี่ โอ้
ได้ตั๋วหมดใช่ไหม เจ้าของเขาจริงตั๋วเหรอ
เองขอให้ตัวเขา พอตัวโอ้ไง
ฮะ
ขอ
ศูนย์สี่ไว้นี่
เปลี่ยนแหนบยังคันเนี้ย วิ่งงั้นเลย เออ
ลงเยอะเลยเร็ว
<laughs> ไม่ต้องเยอะ จัดไปเลยกลัวอะไร
รากมา
โอ้รถแรงตัว ทางแค่นี้จิบจิบ
ลงกี่เที่ยวเนี่ยเขาว่าขาดหรือไง
ฮะ
เขาว่าขาดเหรอ ขาดยังไงก็ตามตัวไงผมแรก46อ่ะ เบิ้ลตามไปอ่ะ
ดินนี้หนักอยู่แล้วครับมันเปียกเด้นี่ดินมันออกเปียกๆครับ
ขอสองเที่ยว
โอ้มีแถมอีก งานกี่เที่ยวมีแถมอ่ะ อีโฟแล้ว ดินอะไรรีบหมด กลัวอะไร
สองเที่ยวเที่ยวเดียว
<laughs> <laughs> จาดุจัดหนักเลยครับ เลิกงานสงสัยจะ คอมเมนต์กันอยู่นะ เดี๋ยวเหล้าขาวเข้าปากก็น่ะจะมีเสียงดังๆออกมาจากจานโอครับ เอ้ามีรถยางก้าวมาด้วยเหรอ โอ้นิดเดียวเองยังเหลือจงอางนิดหน่อยนะ รถใครนะ ท่านเทวดากำลังจะมาแล้วครับ สงสัยเป็น FC โทนหนึ่งครับนี่ ร็อกกี้ยางเก้า
แกไม่ไปแล้วบอก
แกจะจอดหรือเปล่านะแกเหมือนไม่รีบ
ไม่ไปแล้วมั้ง
มันตอนนี้มันประมาณ5 โมงเย็นแล้วเด็ก โอ้แกจอดแล้วแกไม่ไปแล้ว รถมาจากไหนนี่ ฮะ รถมาจากไหนนี่คันนี้ นี่ครับ ร็อกกี้ยางเก้าน่าจะ175นะคันนี้ นี่เจ้าของพี่มาจากไหนพี่
มาจากตลาดไทยครับ
ฮะ
บ้านตลาดไทย
อำเภออะไร
อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์
เป็นเรื่องน่าจะ
อีกเที่ยวหนึ่งครับ อีกเที่ยวหนึ่ง เที่ยวหนึ่งก็จอดเอ๊มายังไงไปยังไงเนาะคันนี้ ตัวนี้ไม่มีทิฟฟี่นะ เป็นหม้อลมธรรมดา ใส่ไปแล้วครับ2ตักครับ3ตัก4ตัก หาตัก โอ้เอฟเฟกต์มาแล้ว6ตัก อันนี้ก็จะกระบะยาวหน่อยนะน่าจะ4 เมตร น่าจะใส่9ตัก7ตัก8ตัก ยังไม่พอครับ9ตักน่าจะพอดี โอ้หมดแล้วลูกพี่ไป ฮะ อะไร กันชนหาย ไปไหน เจ้าเอฟเฟกต์กันชนหายไปแล้วพี่น้อง <laughs> ใส่ไปเกี่ยวอะไรแน่นอนเนี่ย ปกติกันชนไม่ต่ำนะคันนี้เนี่ย หายไปไหน โอ้สงสัยจะจอดแล้วครับ ใส่ดินต่อครับ โอ้ดินตรงนี้มันเปียกๆเนาะ
ใช้งานยาก
ไม้ก็แซะยากเหมือนกันเนาะอยู่นี่ เอาเดี๋ยวพาไปดูฝีมือจานออสดึง slope ครับ นี่เป็นตัวร้อยนะ แต่ดึงได้ครับ โอ้ยต้องมาเก็บ ขี้ข้างล่างนะนี่ ขี้เพียบเลย โอ้ถึงพอดีเลย ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่า ขี้จะเยอะหน่อยนะ <laughs> ใช้104ได้จะพอดีนะครับ104น่าจะพอดี200นี่สบายเลยความลึกขนาดนี้ครับ จากที่แมคโคร ยืนลงมาข้างล่างนี่ก็ประมาณ3 เมตร 1 2 3เผลอๆ4 เมตรด้วยซ้ำ แจ๋วแจ๋ว งานตัวนี้ครับถ้าที่เทเยอะครับก็อีก 4-5 วันก็น่าจะเสร็จครับงาน6 ล้อ เหลือแต่งานแมคโครครับดึง slope ฝีมือครับจานอตเนี่ย เก๋าครับเก๋า หา200มาขับได้แล้วจานออส อะ แกะกล่องไปเลย บรรยากาศดีครับไม่ร้อนครับ นี่ก็เป็นทีมที่มาตั้งแต่แรกครับ จอดหมดแล้วครับหมดงานนะครับ ถ้าเป็นบุงกีใหญ่ก็จะเร็วหน่อยนะ นี่บุงกีเล็กครับ บุงกี น่าจะ 0.45 ลูกบาศก์เมตรครับตัวนี้บุงกี120ตอนนี้รถดำก็จอดเรียบร้อยครับ SK 140 ก็ไปแล้วไปจอดแล้วเป่ากอง ถือว่างานเดินอยู่นะฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ครับ ตกก็ตกนิดเดียวนะครับ เอาสู้ๆไปทีมงาน คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ